สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ จากช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมสวนพี่เมย์นะครับ วันนี้สวัสดีครับพี่เมย์
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้มีอะไรมานำเสนอครับ
วันนี้นะคะจะมานำเสนอต้นฝรั่งไต้หวันเนื้อแดงค่ะ
ครับวันนี้พามาชมสวน
ค่ะ
ฝรั่งนะครับ มีที่สวนมีพันธุ์อะไรบ้างครับ
ที่สวนก็จะคัดมาค่ะ ก็จะมีฝรั่งแตงโมค่ะซีกัวปาล่า มีหงเป่าสือค่ะ มีเพชรน้ำหนึ่ง มีเฟิ่นหงมี่ค่ะ
ครับโอ้โห
แล้วก็มีไข่มุก มีฮาวายบิวมอง มีหลายตัวอยู่ค่ะ
ครับแต่ละชื่อนี่คือมีแต่น่าทานทั้งนั้นเลยนะครับชื่อแปลกๆนะครับบางพันธุ์ผมก็ยังไม่เคยกินนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เคยกินก็คือแตงโมนะครับที่มีเอาไปให้ผมกินครั้งหนึ่งแล้วคือกรอบอร่อยมากครับเนื้อข้างในแดงๆนะครับแล้ววันนี้มีต้นพันธุ์จำหน่ายด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวอันดับแรกผมพาให้พี่เมย์พาชมก่อนนะครับว่าเป็นลูกแบบไหนยังไงอะไรยังไงนะครับ
ได้ค่ะ
ไปกันเลยครับ
ค่ะ ก็ต้นฝรั่งนะคะ ก็เราก็จะปลูกในท่อวงบ่อก็ได้นะคะ
ครับ
ปลูกลงดินเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะปลูกในเข่งในกระถางก็ได้ค่ะ ปลูกได้หมดเลยติดผลได้เหมือนกันค่ะ
ครับดูแลยังไงครับพี่เมย์
ดูแลก็คือใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยเคมีใส่ได้ค่ะ รดน้ำเช้าเย็นหรือเต็มที่ก็วันละครั้งก็ยังดีค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะฝรั่ง ง่ายเหมือนฝรั่งกิมจูบ้านเราเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ห่อผลนี้ได้ไหมครับผมสังเกตว่า
ถ้าไม่ห่อผลจะโดนแมลงวันทองมาเจาะค่ะ แล้วมันจะเป็นหนอนค่ะ
ครับตัวนี้ก็คือลดการใช้สารเคมีได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะใช้ถุงพลาสติกแล้วก็กระดาษห่ออีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ
ช่วงที่เราจะเริ่มห่อก็คือมีขนาดผลเท่าเหรียญ5อย่างนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มห่อกันได้แล้วค่ะ ถ้าทิ้งไว้นานเดี๋ยวแมลงวันทองค่ะมันจะมาเจาะแล้วมันจะเป็นหนอนค่ะ
ครับ
ค่ะ
พาไปชมต้นพันธุ์เลยครับว่ามีพันธุ์อะไรบ้างนะครับพี่เมย์
ค่ะ ก็อย่างต้นนี้นะคะ เป็นพันธุ์หงเป่าสือนะคะ
ครับ
พันธุ์หงเป่าสือนี่จะเป็นผลกลมและผลแป้นนะคะ
นี่นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เดี๋ยวผมจะพามา
ค่ะ
ผ่าดูใช่ไหมครับวันนี้มีผ่าดูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นผลกลมและผลแป้นนะคะ ตัวนี้พันธุ์หงเป่าสือนี่ก็คือลักษณะเด่นคือจะเป็นเนื้อแน่นค่ะ แล้วก็เป็นหวานอมเปรี้ยวค่ะ
อืมครับ
มันจะคนละแบบกับแตงโมค่ะ แตงโมก็คือจะเป็นผลทรงรีทรงหยดน้ำ จะเป็นรสชาติหวานกรอบค่ะ
ครับ
มันจะคนละแบบกันนะคะ
ครับพาไปชมแตงโมได้ไหมครับ
แตงโมก็จะเป็นต้นทางนู้นเลยค่ะ
ครับ
อย่างนี้ค่ะ แตงโมก็ผลจะดกดกเลยค่ะใช่ค่ะ
โอ้ดกมากเลยครับพี่เมย์
ยังไม่ได้ห่ออีกเยอะเลยค่ะ
เยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ ก็คือพอเริ่มมีขนาดเท่าเหรียญ5อย่างนี้ค่ะ ก็เตรียมห่อได้เลยค่ะ
ขนาดนี้คือห่อได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ขนาดนี้ค่ะ ขนาดเท่าเหรียญ5ประมาณนี้ค่ะ ก็เริ่มห่อได้เลยค่ะ เราไม่ต้องเอาไว้ทุกลูกนะคะคัดไว้แค่ตามขนาดของต้นค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราเอาไว้ทุกลูกเลยอ่ะหนึ่งคือต้นจะโทรมค่ะสองคือจะแย่งอาหารกันค่ะ
ครับ
สามก็คือขนาดของผลจะไม่ได้ขนาดอะค่ะมันจะเล็กๆมันจะไม่อร่อยค่ะ
อืมครับตัวนี้ยังไม่มีผลใหญ่ให้ดูใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะต้นนี้ก็คือตัดแต่งไปแล้วรุ่นหนึ่งค่ะตัวนี้ก็คือชุดใหม่อย่างนี้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูผ
อันนี้พี่เมย์มีรูปให้ดูอยู่นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็จะมี
ล ค่ะ ใช่ค่ะ
รูปตอนผลที่สุกที่แก่นะครับให้ชมในการตัดสินใจในการซื้อนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูผลต้นนู้นกันค่ะเดี๋ยวจะผ่าให้ชิมเลยค่ะ
ครับ นี่นะครับเราจะพามาผ่าชมสดๆกันเลยนะครับ
ค่ะ ก็ถุงที่ห่อนะคะก็จะเป็นทั้งถุง UV อย่างเงี้ยค่ะก็ได้ค่ะหรือจะเป็นถุงใสแล้วก็ใช้กระดาษห่อทับอีกทีก็ได้นะคะตามสะดวกเลยค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวจะผ่าให้ดู
คือเห็นแค่ผลก็น่ากินแล้วอะครับลูกแบบน่ารักมาก
ค่ะ การดูว่าฝรั่งแก่หรือไม่แก่ก็คือให้ดูที่เปลือกนะคะ
ครับ
เปลือกมันจะต้องแบบออกขาวๆใสๆค่ะ ถึงจะเป็นฝรั่งที่แก่ค่ะบางทีมันยังไม่ขาวไม่ใสก็คือยังไม่แก่จัดอย่างเงี้ยค่ะ
กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะครับเพราะว่าแดดแรงมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราผ่าเลยนะคะ ตัวนี้ที่สวนเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ
นี่เป็นครั้งแรกนะครับผมไม่เคยกินนะครับ น่าอร่อยมาก
ก่อนหน้านี้น้องเจมกินพันธุ์แตงโมค่ะ
แตงโมแต่ว่าตัวนี้พันธุ์
หงเป่าสือค่ะ
หงเป่าสือนะครับยังไม่เคยกิน
มันจะคนละรสชาติเลยค่ะ
ตัวนั้นก็อร่อยครับ
ค่ะอันนั้นแตงโมจะเป็นหวานกรอบค่ะแต่ว่าหงเป่าสือนี่จะเป็น หวานอมเปรี้ยวค่ะ
ครับ
นะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบหลุดเกือบหลุด
<chuckles> ลุ้นครับ <chuckles>
ขอเด็ดใบออกเลยนะคะ
ครับ
ลุ้นกันนะคะ อ๋อยังไม่ค่อยแดงค่ะ
โอ้โห อ๋อเขาจะแดงได้กว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะแดงได้กว่านี้ค่ะ อันนี้เหมือนจะสุกแดดด้วยค่ะ
น่ากินมากเลยครับ
เจมลองชิมค่ะ
ขออนุญาตชิมนะครับ นะครับ ตัวนี้แบบ หวานนำเปรี้ยวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีความกรอบ
กรอบกรอบเล็กน้อยค่ะตัวนี้จะเป็นเนื้อแน่นค่ะ
ใช่ครับ มีความนุ่มๆนิดนึงครับ
ค่ะ
อร่อยมากครับ
ค่ะจะได้จริงๆต้องแดงได้มากกว่านี้ค่ะแต่ว่าช่วงนี้เป็นฤดูร้อนเงี้ยค่ะมันจะสุกเร็วใช่ค่ะ
ครับ ตัวนี้ให้ผลตลอดทั้งปีไหมครับพี่เมย์
ใช่ค่ะอยู่ที่เราตัดแต่งกิ่งเลยค่ะพอกิ่งชุดผลชุดเดิมเนี่ยตัด ออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะตัดแต่งกิ่งใหม่เลยค่ะเพื่อให้มันแตกยอดใหม่เพราะเดี๋ยวยอดใหม่อะแตกออกมามันก็จะติดผลติดดอกติดผลค่ะ
ครับ ครับตัวนี้คือสายพันธุ์นี้มีจำหน่ายไหมครับต้นพันธุ์
ค่ะ ค่ะมีต้นจำหน่ายพร้อมเลยค่ะ
มีต้นจำหน่ายนะครับก็จะ เดี๋ยวผมพาไปชมต้นพันธุ์นะครับวันนี้ก็จะมีต้นพันธุ์มานำเสนอทุกๆท่านนะครับไปชมกันเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ครับวันตอนนี้นะครับก็พามาชมในโรงเรือนนะครับที่ชำกิ่ง
ค่ะ กิ่งตอนค่ะ
ฝรั่งไว้นะครับ อันนี้พี่เมย์มี ฝรั่งสายพันธุ์อะไรบ้างครับที่พร้อมจำหน่ายครับ
ค่ะตอนนี้นะคะมี2สายพันธุ์นะคะเป็นไม้กิ่งตอนนะคะลงถุงไว้แล้วนะคะ3เดือนคือแข็งแรงแล้วนะคะสามารถรับไปนี่ก็คือเอาลงปลูกได้เลยค่ะก็คือรากทะลุแล้วค่ะ
อืม ครับ
นี่ค่ะเป็นไม้แข็งแรงแบบนี้เลยค่ะ
ครับค่าส่งคิดยังไงครับ
ก็ ค่าส่งนะคะก็คือเหมาเลยค่ะ100บาทค่ะใส่ได้1-3ต้นค่ะ
โอ้โหคุ้มมากเลยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้มี2สายพันธุ์นะคะก็คือสายพันธุ์หงเป่าสือกับสายพันธุ์แตงโมค่ะ
ครับ ตัวไหนคือดูยังไงครับพี่ว่าหงเปาสือแล้วก็แตงโมครับลักษณะใบครับ
ลักษณะใบนะคะหงเป่าสือนี่ก็คือจะออกอย่างนี้ค่ะออกมนๆค่ะ
นี่นะครับ
ออกมนๆแบบนี้ค่ะ ออกมนๆลีๆ แบบนี้ค่ะจะเป็นหงเป่าสือ ค่ะ
แล้วก็แตงโมครับ
ถ้าเป็นแตงโมก็จะ เป็นแหลมๆค่ะเป็นเรียวๆยาวๆแหลมๆอย่างนี้ค่ะจะเป็นแตงโมค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
สังเกตได้ว่ามีลูกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นไม้กิ่งตอนค่ะ จะติดผลเลยทันทีค่ะ
ตัวนี้คือกี่เดือนครับที่เราหลังจากที่ปลูกจะให้ผลนะครับ
ก็สามารถให้ผลได้เลยค่ะ
โอ้ตัวนี้ออก
อย่างตัวนี้ก็คือมีผลติดมาตั้งแต่แรกด้วยค่ะ
ครับ โอ้รากทะลุกระถางนะครับ
ใช่ค่ะรากทะลุถุงดำแล้วค่ะ
คือแบบแข็งแรงมาก
ใช่ค่ะคือรับไปลงปลูกได้เลยค่ะ
ครับ ต้นใหญ่ๆเลยนะครับไซส์นี้
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
ตัวนี้ราคายังไงครับพี่เมย์ขายยังไงครับ
ก็ ต้นละ150 บาทค่ะ2 ต้นก็250ค่ะ3ต้น300บาทค่ะ
ครับ โอ้โหยิ่งรับ
ยิ่งรับเยอะยิ่งถูกลงค่ะค่าส่งก็เหมาอยู่แล้วค่ะ100
ครับ
บาท
ครับ
ใส่ได้1-3ต้นค่ะ
แบบนี้ต้องจัดแล้วนะครับ3 ต้นนะครับ
ค่ะ ค่าสายพันธุ์ได้นะคะรวมกันก็ได้นะคะ
ครับ อ๋อราคาเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ2สายพันธุ์นี้ราคาเดียวกันเลยค่ะ
ครับก็คือใครสนใจต้นไหนนะครับก็สามารถ add ไลน์มาหาพี่เมย์ได้นะครับเดี๋ยวผมใส่เบอร์ไว้ที่
นี่ค่ะ
หน้าจอนะครับ
ต้นใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ
ครับ คลิปนี้ก็อาจจะ ไม่ให้เบอร์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวทิ้งเบอร์ให้ไว้ที่หน้าจอนะครับ เผื่อใครสนใจต้นไหนก็
ค่ะ
add ไลน์มาถามพี่เมย์ได้นะครับ
ได้ค่ะ
มีแบบ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
สมบูรณ์มากครับ
add ไลน์มาเลือกต้นได้ค่ะเดี๋ยวส่งรูปให้ดูอีกทีค่ะ
นี่นะครับ มีทั้งต้นติดผลแล้วก็มีช่อดอกนะครับ
ใช่ค่ะคือรับประกันว่าเป็นสายพันธุ์แท้แน่นอนค่ะ
โอ้รับประกันด้วยนะครับ
รับประกันว่าเป็นสายแท้แน่นอนค่ะแล้วก็รับประกันว่าติดผลแน่นอนค่ะ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี รูปให้ดูด้วยใช่ไหมครับรูปผล
ใช่ค่ะเป็นรูปผลตอนผลสุกที่แก่แล้วนะคะ
ครับ ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์มาหาพี่เมย์นะครับ
ค่ะ
ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่เมย์ส่งรูปต้นไม้นะครับ แล้วก็รูปผลนะครับที่
ค่ะ ได้ค่ะ
ตอนสุกให้ดูนะครับ ว่าเป็นผลแบบไหนรสชาติยังไงนะครับก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ นะครับ ก็ขอเบอร์ติดต่อพี่เมย์อีกครั้งนะครับ
ค่ะเบอร์โทรนะคะ 0807292555 ค่ะ
ครับ แล้วก็ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ add ไลน์เบอร์โทรได้เลยนะคะแล้วก็มีเพจนะคะเพจสวนมะเดื่อฝรั่งวิลล่าฟิกนะคะ
ครับ
แล้วก็มีช่อง YouTube สวนมะเดื่อฝรั่งวิลล่าฟิกค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับ ฝากติดตามพี่เมย์ด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่เมย์มากๆเลยนะครับ ที่พาชมสวนนะครับ
ค่ะ
ฝรั่งนะครับ แล้วก็พาดู ผลที่แบบแก่จัด แล้วก็วิธีการดูแลรักษาวิธีการห่อผลต่างๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ